การตรวจวัดปริมาณน้ำท่า หรือการหาปริมาณน้ำในลำธาร เป็นหนึ่งในภารกิจที่สำคัญของสำนักอนุรักษ์และจัดการต้นน้ำ ข้อมูลจากการวัดปริมาณน้ำท่า ใช้เป็นข้อมูลติดตามผลของการฟื้นฟูพื้นที่ต้นน้ำ และเป็นข้อมูลอุทกวิทยาที่สำคัญ เพราะเป็นข้อมูลที่จะนำมาใช้ในการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำ ใช้ในการเตือนภัยน้ำป่าไหลหลากในฤดูฝน และใช้ในการวางแผนรับมือการขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคในฤดูแล้ง กรมอุทยานแห่งชาติ สัตว์ป่า และพันธุ์พืช ร่วมมือกับสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำ องค์การมหาชน ในการนำเทคโนโลยีสมัยใหม่ มาใช้ในการตรวจวัดปริมาณน้ำท่า ให้มีความทันสมัย รวดเร็ว และถูกต้องมากขึ้น สถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำ ได้นำเครื่องมือ ADCP Acoustic Doppler Current Profile ที่สามารถตรวจวัดหน้าตัดของลำธาร ความเร็วของกระแสน้ำ และทิศทางการไหลของลำธาร มาสาธิตการใช้งานเพื่อคำนวณหาปริมาณน้ำท่า ADCP คืออะไร
ADCP ย่อมาจาก
A Acoustic คลื่นเสียงที่ใช้ในการตรวจวัด D Doppler ความแตกต่างของคลื่นเสียงใช้เป็นหลักการคำนวณความเร็วของกระแสน้ำ C Current ความเร็วและทิศทางกระแสน้ำ P Profiler ข้อมูลตามชั้นความลึกน้ำ
คุณสมบัติของเครื่อง ADCP
ขนาดของเครื่อง ADCP ADCP มีขนาดความยาว 120 เซนติเมตร กว้าง 80 เซนติเมตร และสูง 18 เซนติเมตร มีน้ำหนัก 17 กิโลกรัมโดยประมาณ สามารถทำงานต่อเนื่องได้ยาวนาน 40 ชั่วโมง มีหน่วยความจำ 16 เมกะไบต์ ช่วงความลึกของลำธารที่สามารถตรวจวัดได้อยู่ที่ระหว่าง 30 เซนติเมตร ถึง 100 เมตร ความเร็วสูงสุดในการเคลื่อนที่ของอุปกรณ์เพื่อใช้ในการตรวจวัดมีความเร็วสูงสุด 20 เมตรต่อวินาที
หลักการทำงานของ ADCP ในการตรวจวัดความลึก เครื่องจะส่งคลื่นเสียงลงไปในน้ำ อนุภาคแขวนลอยที่ถูกพัดตามกระแสน้ำ จะสร้างเสียงสะท้อนกลับจากคลื่นเสียงที่เครื่อง ADCP ส่งลงไป และ ADCP จะได้รับคลื่นเสียงสะท้อนกลับมาในเวลาที่แตกต่างกัน และจะถูกนำไปคำนวณเป็นความลึกของลำธารได้ ในการตรวจวัดความเร็วและทิศทางของกระแสน้ำ เครื่อง ADCP มีความสามารถรับรู้พร้อมกันใน 4 ทิศทาง โดยอนุภาคที่ไหลเข้าหาเครื่องมือ จะมีความถี่แตกต่างจากอนุภาคที่ไหลออกไป โดยอนุภาคที่ไหลเข้าหาตัวเครื่อง จะมีความถี่ที่สูงกว่าอนุภาคที่ไหลออกจากเครื่องมือ เป็นหลักการของ Doppler Effect การเชื่อมต่อของเครื่อง ADCP เป็นการเชื่อมต่อผ่านระบบบลูทูธระหว่างเครื่อง ADCP และคอมพิวเตอร์ และจะส่งผ่านข้อมูลผ่านโปรแกรม WinRiver 2 เป็นโปรแกรมเพื่อสั่งตรวจวัด และแสดงผลข้อมูลที่ได้รับเป็นข้อมูลอัตราการไหลของน้ำ พื้นที่หน้าตัดลำธาร และความเร็วของกระแสน้ำ โดยเป็นข้อมูลแบบเรียลไทม์โดยการตรวจวัดข้อมูลจะทำการลากเรือไปกลับระหว่างลำธารอย่างน้อย 4 รอบ เพื่อหาค่าเฉลี่ยของข้อมูล และข้อมูลที่ได้จากการสำรวจโดยอุปกรณ์ ADCP จะได้ข้อมูลอัตราการไหลของน้ำ ความเร็วกระแสน้ำ และพื้นที่หน้าตัดลำน้ำ จากการสำรวจโดยไม่ต้องมาคำนวณเพิ่มเติมภายหลัง
และในการสาธิตครั้งนี้ นอกจากอุปกรณ์ ADCP แล้ว ทางสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำ ยังได้นำอุปกรณ์เรือสำรวจอัตโนมัติตรวจวัดแบบหลายความถี่ และอากาศยานไร้คนขับ เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการสำรวจในรูปแบบอื่นๆ มาสาธิตเพิ่มเติมอีกด้วย